เจ้าของธุรกิจหลายคนที่กำลังคิดจะจดทะเบียนบริษัทอยู่ต้องมาฟังคลิปนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่จะเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินกิจการจากบุคคลธรรมดามาเป็นนิติบุคคลนะคะ งั้นเรามาดูความแตกต่างระหว่างบุคคลธรรมดากับนิติบุคคลกันก่อนเลยนะคะ การดำเนินธุรกิจแบบบุคคลธรรมดาคือการใช้ชื่อเจ้าของกิจการในการดำเนินงานทุกอย่างนั่นเองค่ะ ทั้งการรับรู้รายได้ ค่าใช้จ่าย การชำระภาษีเงินได้ประจำปี และการทำสัญญาต่างๆนะคะ โดยทั่วไปก็จะเสียภาษีเหมือนบุคคลธรรมดาเลยค่ะ ข้อดีก็คือเจ้าของกิจการสามารถตัดสินใจทุกอย่างได้เอง ซึ่งการดำเนินธุรกิจแบบบุคคลธรรมดาก็ควรที่จะมีการจดทะเบียนพาณิชย์ไว้ เพื่อให้คนทั่วไปรับรู้ถึงการดำเนินธุรกิจของเราว่าถูกต้อง เปิดเผยตามกฎหมาย และมีสถานประกอบการชัดเจนค่ะ แต่สำหรับรูปแบบนิติบุคคลหรือแบบบริษัทจะไม่สามารถจัดตั้งได้เองคนเดียวนะคะ ตามกฎหมายแล้วตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา แค่มีผู้ร่วมจัดตั้งแค่ 2 คนก็จดทะเบียนบริษัทได้แล้วค่ะ ซึ่งการเป็นนิติบุคคลจะถือได้ว่าเป็นการแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งบุคคลเลยค่ะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการดำเนินงาน รับรู้รายได้ ค่าใช้จ่าย ทำธุรกรรมสัญญา หรือการชำระภาษีก็จะเป็นไปในนามของกิจการทั้งหมดเลยค่ะ และอาจจะต้องมีการขอความเห็น เซ็นยินยอมจากผู้ถือหุ้นแต่ละคนในการทำธุรกรรมต่างๆด้วยนะคะ ทีนี้พอเราเข้าใจความแตกต่างแล้ว เมื่อเราเปลี่ยนการทำธุรกิจมาในรูปแบบนิติบุคคลต้องทำตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ต้องดำเนินการยกเลิกทะเบียนพาณิชย์ภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่เลิกประกอบพาณิชยกิจ หมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นนิติบุคคล ต้องยกเลิกทะเบียนพาณิชย์ที่เคยจดไว้ก่อนนั่นเองค่ะ ข้อ 2 อสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ตอนเป็นบุคคลธรรมดา จะโอนเข้ามาเป็นในนามนิติบุคคลหรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะคะ แต่ถ้าโอนหรือขายต่อให้กับกิจการ ต้องนำรายได้ที่ได้ไปเสียภาษีในนามบุคคลธรรมดาด้วยค่ะ ข้อ 3 ประกันสังคมของพนักงาน จริงๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ถ้าเรามีพนักงานตั้งแต่คนแรก ก็ต้องขึ้นทะเบียนประกันสังคมนายจ้างและลูกจ้างแล้วนะคะ พร้อมทั้งนำส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมให้พนักงานด้วยค่ะ ซึ่งการเป็นนิติบุคคลจะมีข้อดีหลักๆอยู่ 3 ข้อดังนี้ค่ะ ข้อ 1 มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เพราะคู่ค้าเองจะมั่นใจได้ว่าเราสามารถออกใบเสร็จรับเงินที่ถูกต้องตามระเบียบภาษีได้ รวมถึงสถาบันการเงินต่างๆ ก็จะเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อธุรกิจได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะคะ ข้อ 2 การจำกัดความรับผิดค่ะ พูดง่ายๆก็คือ สมมุติบริษัทเป็นหนี้จนต้องล้มละลาย คนที่เป็นหุ้นส่วนจะเสียเงินแค่ส่วนที่ชำระค่าหุ้นไม่ครบจำนวนค่ะ แต่ถ้าธุรกิจแบบบุคคลธรรมดาล้มละลาย เจ้าของธุรกิจจะต้องล้มละลายไปด้วยนั่นเองค่ะ ข้อ 3 คิดฐานภาษีจากกำไรสุทธิค่ะ นิติบุคคลจะเสียภาษีแค่จากจำนวนผลกำไรเท่านั้น และสามารถนำรายจ่ายทางธุรกิจมาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้ตามจริง แต่จะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน และจัดเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆ ให้ครบถ้วนเสมอด้วยนะคะ ที่สำคัญถ้านิติบุคคลประกอบธุรกิจ และพิสูจน์ทางบัญชีแล้วว่าขาดทุนจริง ก็ไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะคะ และยังเอาเงินที่ขาดทุนไปหักเป็นรายจ่ายทางภาษีได้ในปีถัดๆไป สูงสุดไม่เกิน 5 ปีด้วยนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เจ้าของกิจการที่อยากจดทะเบียนบริษัท สามารถติดต่อ FlowAccount เพื่อช่วยให้คุณจดทะเบียนบริษัทได้ง่ายขึ้น พร้อมรับโปรแกรมบัญชีออนไลน์ไปใช้ฟรีๆ 1 ปีเต็มเลยค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นด้วยนะคะ